อน
เดือนหนึ่ง ถ้าด่วนเดือนหนึ่ง
ด่วนนี่คือระยะเวลาเดือนหนึ่ง เจ็ดพันห้า แต่ว่าสุดท้ายก็บ่ได้ บ่ได้ด่วน
บ่ได้
ได้สามเดือน
บ่ได้ด่วน
สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวานะคะ คนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า และก็น้อง
พรธิดา
จ้า น้องพรธิดา หรือว่าน้องดวงใจนั่นเองนะจ้าพี่น้องเนาะ
<laughs> ดวงใจ
ทุกคนทุกท่านคะ มื้อนี้แพรวานั้นสิมาอันนั้นเนาะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเนาะ เอาไมค์ไปติดน้อง เพราะว่าเพิ่นเว้าค่อยเนาะ คือแพรวานั้นจะมาสัมภาษณ์น้องเนาะว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ถามมานะคะว่าน้องแพรวาน้องขึ้นมาเนี่ย อ่า เฮ็ดบัตรเนาะหลายปานใด และก็ใช้เวลานานหลายปานใดนะคะทุกคนเนาะ แพรวาก็เลยสิมาขอสัมภาษณ์น้องเพิ่นนะ เพราะว่าเพิ่นน่ะได้ข่าวว่าได้ข่าวมาบ่ดีปานใดนะทุกคนเนาะ เกี่ยวกับการเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์นะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นเลยเนาะ เอื้อยสิถามคำถามว่าน้องเฮ็ดบัตรนั้นนานบ่และเสียเงินหลายบ่นะคะทุกคนเนาะ บ่เฮ็ด เอฟ ซี ถามมาว่าเฮ็ดบัตรนานหรือช้า ช้าหรือนาน
นาน <laughs> เฮ็ดบัตรประมาณหกเดือนพู้นแหละ
นานนั่นคือจั่งใด
เฮ็ดบัตรหกเดือนก็บ่ได้ แล้วก็จึงมาเฮ็ดบัตรใหม่อีกทีก็ประมาณสองทิศ ก็บ่โดนปานใดเฮ็ดใหม่หั้น เฮ็ดเก่าหั้นก็โดนแหน่หกเดือน <laughs> จึงได้เฮ็ดใหม่ <laughs>
โอ้ เป็นหยังเราคือต้องเฮ็ดหกเดือน
อือ จัก ก็แบบว่าเขาเว้าว่าบัตรเราว่าตกหายหั้นนะ เปลี่ยนเพศมาผิด
อ๋อ
ก็เลยท่าฮอดหกเดือนบัดนี้ก็
อ๋อ บัตรตกหายก็คือบัตรหล่นหาย
แม่น
เป อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนเพศมาผิดคือแนวใด
เอ้า แบบว่าเป็นแบบเปลี่ยน เราเป็นเพศหญิงเนาะ เขาเปลี่ยนชื่อใส่เป็นเพศชายเดะ พอถาม บัดยามถามเขาบอกว่าอีกบ่โดนก็ได้ <laughs> แต่สุดท้ายบ่ได้ จนเฮ็ดบัตรใหม่
อีกบ่โดนก็ได้ แต่สุดท้ายจนหกเดือน
อืมแม่น
จนกระทั่งแบบว่า แจ้งว่าอ่า
เฮ็ดนำคนใหม่
จน จนกระทั่งเฮ็ดว่าแจ้งว่า ว่าบัตรอิหยังก่อนนะ
บัตรหาย
แจ้งว่าบัตรหาย เพราะว่าเราท่าได้ในเวลา ระยะเวลาหกเดือน โอ้โห มีแบบนั้นนำนะ
มี
เจ้าก็ท่า
<laughs> มีแต่ข้อยนี่แหละมา <laughs>
เจ้าก็ท่าจนว่าซั้นบ่
ท่า ท่าจนฮอดกำหนดหก หกเดือนพู้นแหละ
เออ ฮอ อ่า ท่าจนฮอดกำหนดหกเดือน
แม่น
โธ่ ปานนั้นพู้ แล้วบัดนี้หลังจากหกเดือน หกเดือนเราเฮ็ดแนวใด เขาก็คืนเงินให้เราบ่ ใช้เวลาหลาย อ่า เราใช้เวลานานปานนี้เราเสียเงินหลายบ่
ก็ ก็บ่ได้เสีย เขาก็ส่งคืนเบิด ได้แต่ ได้แต่ว่าได้แต่พาสปอร์ต ได้แต่บัตรประชาชนบ่ได้พาสปอร์ต
อ๋ อ๋อ ได้แต่บัตรประชาชนลาว แต่พาสปอร์ตเราบ่ได้ อ๋อ แสดงว่าเงินหั้นหลายปานใดนะ
สามพันห้า สามพันห้า
อ๋อ
ค่าพาสปอร์ตสาม
สามสามพันห้า แต่สมมุติว่าถ้าเราบ่เฮ็ดผิดเพศ ก็คือแบบว่าบ่สลับหญิงเป็นชาย ชายเป็นหญิงเนาะ อันนี้คือน้องเป็นแม่หญิงแม่นบ่ แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นผู้ชายบ่
แม่น แม่น
อ่า ถ้าสมมุติว่าเราบ่สลับนี่ บ่สลับแบบว่าเฮ็ดเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่ คือใช้เวลานานบ่ ถึงหกเดือนบ่ เท่าที่คนอื่นเขาได้อะนะ
ประมาณสองเดือนนี่แหละมั้ง สองเดือนสามเดือน สามเดือน ประมาณสามเดือน
สามเดือน
แม่น
ถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดผิดเพศหั้นนะ
แม่น
บ่ได้สลับหญิงชายนี่
สามเดือน
สามเดือน โอ้โฮ เป็นหยังมันคือใช้เวลานานแหน่ เอ้า เอื้อยขอถามในฐานะที่แบบว่าน้องอะเพิ่งจะเฮ็ดใหม่เนาะ เพราะว่าเอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดโดนนะ บ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตแบบ เอาจริงๆนะทุกคนน่ะ เอาจริงๆเลยสำหรับตัวของแพรวาเนาะ แพรวาบ่ได้เคยไป บ่ได้เคยไปเฮ็ดพาสปอร์ตนะ แต่ว่าแพรวาจะเป็น เป็นพาสปอร์ตแรงงานนำเข้าเนาะ ก็คือแบบว่าเริ่มแรกที่แพรวาเฮ็ดพาสปอร์ตอะคือแพรวาเฮ็ด เอ็ม โอ ยู เลยนะทุกคน เป็นแรงงานนำเข้าเลย คือแพรวาบ่ได้ลงไปเฮ็ดเองเนาะ เพราะว่าเฮ็ดตั้งแต่นานแล้วนะทุกคน ตั้งแต่ที่แบบว่าลุงตู่เรากำลังกำลังสิเป็นนายก บอกง่ายๆซะ อะ ก็เลยสิขอสัมภาษณ์น้องเพิ่นนะคะ เป็นจั่งใดล่ะ คนมันหลายบ่มันจั่งเฮ็ดนาน
แม่น คนหลาย ช่วงนี้คนเฮ็ดหลายขนาด ช่วงที่หมู่ข้อยเฮ็ดหั้นน่ะ
อืม
ช่วงนั้นคนเฮ็ดหลายมันก็เลยแบบว่าบัตรอั้น
อ๋อ บัตรมันอั้นกัน
ด่วนก็ได้บ่ด่วนคือเก่า ด่วนก็สามเดือนคือเก่าบ่ด่วนก็สามเดือน
เอาสมมุติว่าที่เราบอกว่าด่วนที่สุดเนี่ย จักเดือน จักวัน
มันบ่ได้ ด่วนที่สุดบ่ได้ เพราะว่าคนเขาหลายเดะ เขาเลยเฮ็ดบ่ทัน
แต่ว่า
ก็เลยเฮ็ดด่วนบ่ได้
อะ เอาเงินเราไปบ่
อือ สามพันห้า สามพันห้า ค่าเฮ็ดสามพันห้า
สามพันห้านี่คือด่วน
บ่ได้ด่วน
บอก
ด่วนเจ็ดพันห้า
อ๋อ ด่วนหั้นเจ็ดพันห้า บอกว่าระยะเวลาจัก
แม่น
จัก จักเดือน
เดือนหนึ่ง ถ้าด่วนเดือนหนึ่ง
ด่วนนี่คือระยะเวลาเดือนหนึ่ง เจ็ดพันห้า แต่ว่าสุดท้ายก็บ่ได้ บ่ได้ด่วน
บ่ได้
ได้สามเดือนคือเก่า
บ่ได้ด่วน แม่น
โอ้ อีต้นคนที่เอาเงินตัวเองหรือเงินดอก
<laughs> อีโตนคนที่เอาเงินดอก <laughs>
อ๋อ เงินดอกเนาะ สมมุติว่าเราเอาเงินดอกไปปุ๊บนี่ เอาไปเฮ็ดบัตรนี่ ถ้าเราบ่ทันได้ได้บัตรในระยะเวลาห้าหกเดือนนี่ เขาก็บ่ได้ เขาก็ไล่เอาเงินดอกเราอยู่หั้นแหละเนาะ
แม่น ไล่เป็นรายเดือน
โอ้ อ๋อ
เดือนละสอง เดือนละร้อยมั้ง
เดือนละเดือนละสองร้อย
จัก บ่เคยปล่อย <laughs> หรือบ่จัก
โอ้ แสดงว่าสุดสุดเนาะ แสดงว่าแพงขนาด และพอหลังจากที่ว่าน้องไปเฮ็ดหั้นก็คือแบบเฮ็ดจั่งใดจั่งว่าตัดสินใจไปเปลี่ยนผู้ใหม่
เพราะว่าท่าโดนแล้วมันบ่ได้เดะ
อืม
ก็ มีหาเรื่องอยากมาแหน่บ่อยากอยู่บ้านบัดนี้ก็เลยให้พ่ออีแม่เลาไปถามเบิ่งเขาก็เลยบอกบัดนี้บอกความจริงเลยว่าบ่ได้ <chuckles> ว่าบ่ได้บ่ต้องรอเฮ็ดนำคนใหม่เลยแม่เลาก็ไปเฮ็ดนำคนใหม่
โอ้ แล้วคนที่มันไปเฮ็ดบัตรให้เราหั้น มันบ่บอกเราบ่ซั้นว่ามันบ่ได้ มันนานเกินไปแล้ว
อืม จนเราบอกว่าเราไปถามว่าคันว่าบ่ได้บัดนี้สิยกเลิกเลาจึงบอกว่าบ่ได้ ยกเลิกซะ
แสดงว่าโคตรเห็นแก่ตัวเลย เนาะ ปล่อยให้เราท่าตั้งเวลาหกเดือนนะทุกคน เอาจริงๆนะ หลอกเราอยู่หั้นว่าได้ได้แม่นบ่
แม่น
เออ ว่าได้ได้จนกระทั่งหกเดือนทุกคน
หกเดือนก็มาหักเอาค่ากลับไปคืนอีกสองพันห้าพู้น
โธ่ หักเงินเราอีก ทั้งที่ตัวเองเฮ็ดให้เราบ่ได้หั้น
แม่น <chuckles> บ่มีค่าเสียเวลาให้อีก
แล้วก็เฮ็ดให้เราเสียเวลาหั้นนะ
<chuckles>
เราหั้นบ่ได้มีค่าเสียเวลา แต่ว่ามีแต่เพื่อนนั้นได้ประโยชน์
แม่น
โธ่ โหดว่ะทุกคน เอาจริงๆนะ โหดเด้อ โหดคักๆเลย โหดมากๆเลย เว้าง่ายๆซะ แถมแบบบ่มีการว่ารับ รับประกันเออ
บ่รับผิดชอบ
บ่รับผิดชอบอีก แถมยังหักเงินเราไปอีกสองพันห้าแม่นบ่
แม่น
ทั้งที่เราบ่ได้เนาะ โอ้โฮ ทุกคนแย่มากๆเลยนะ เอาจริงๆ ฟังแล้วแบบ อื้อฮือ อึ้งเลยอะ เฮ็ดให้เราเสียเวลาแม่นบ่ บัดนี้น้องเลยแบบว่า แล้วก็พ่อแม่นบ่ พ่อกับแม่แล้วก็น้องเอง แบบว่าแบบทนบ่ไหวแม่นบ่
อืม ทนบ่ไหว
แบบว่ามันอยู่บ้านมันเป็นหยัง มัน
มันแบบ มันบ่ว่าอยาก เราแบบสมมุติเราอยากมามันก็แบบบ่มีบัตรหั้นนะ ได้ยินข่าวมีงานก็บ่ได้มา ญ้อนบ่มีบัตร
อืม อืม เราสิมาเฮ็ด เอ็ม โอ ยู เฮ็ดบัตรถูกต้องตามกฎหมายก็บ่ได้ เพราะว่าเราต้องใช้พาสปอร์ตแม่นบ่ เออเราก็ต้องมีหนังสือยืนยัน
แม่น
แล้วทีนี้หั้นเพิ่นก็แบบว่าเจ้านายเพิ่นก็บ่รองรับแม่นบ่ เพราะว่าเราบ่มีบัตร
แม่น
เราบ่สามารถที่จะเฮ็ดบัตรแรงงานได้แม่นบ่ เออ นะทุกคนก็บ่แตกต่างกับเหมือนน้องสมศรีเนาะ ถ้าว่าไผก็แล้วแต่นะทุกคน ถ้าว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้อยู่แล้ว คือหลักๆนะคนไทย อ่า นายจ้างเพิ่นก็ปัจจุบันนี้ก็คือเพิ่นต้องการแค่คนที่มีบัตรแม่นบ่
แม่น
คือเราต้องมาเดินเรื่องเฮ็ด เอ็ม โอ ยู เลย เฮ็ดบัตรทำงานเลยนะทุกคน ขอหนังสือเลย ขึ้นทะเบียนบ้านนำเพิ่นเลยแม่นบ่ อ่า นั่นแหละทุกคน แล้วทีนี้มันบ่มีบัตรมันก็เลยแบบบ่ได้เนาะ
อืม
เฮ็ดพร้อมกันบ่กับน้องสมศรี
เฮ็ดพร้อมกัน แต่ว่าเลาได้ก่อน เลาได้พร้อมกับเอื้อยข้อย สามคนเฮ็ดพร้อมกันมีข้อยผู้เดียวบ่ได้ <chuckles>
อ๋อ จนกระทั่งแบบรอบ่ไหวเนาะ แบบมันเมื่อยแล้วเนาะ
อืม
แบบว่าเงินก็เฟ้อของก็แพงแม่นบ่
อืม
แล้วบัดนี้เราก็บ่ได้มีรายได้อิหยังแม่นบ่ จนกระทั่งแบบตัดสินใจไปถาม ไปแบบว่า อ่า ถ้าว่า ถ้าว่ายัง ยัง ยังแบบ ยังแบบว่าอิหยัง
ยังแบบ ถ้าอีกสองอาทิตย์ถ้ายังบ่ได้
เออ
ก็สิเอาขอ สิขอเงินคืน เลาก็เลยขอส่งเงินคืนตั้งแต่มื้อถามพู้นแหละ
อา
เพราะว่าเลารู้จักว่ามันบ่ได้
อ๋อ แสดงว่าเขารู้ว่ามันบ่ได้ แต่ว่าหลอกเราซื่อซื่ออยากให้เราเสียเวลา
แม่น
บ่คิดเลยบ่ว่าเราต้องทำมาหากิน คือเห็นแก่ตัวแท้เนาะ เอาจริงๆเนาะ ควรสิบอกเราไปเลยปะ เนาะ
แม่น
ว่านางเอ้ยมันบ่ได้เด้อจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ โอ้โฮ ทุกคนนะ สรุปแล้วเงินที่ว่าสามพันห้าในระยะเวลาหกเดือน คือเขาเอาเงินเราไปแล้ว
อืม
เอาไปแล้วนะ
รวมเฮ็ดเบิดหั้นประมาณเจ็ดพัน เจ็ดพันห้า เก่าหั้นเสียเวลาหกเดือนหั้นได้แต่บัตรประชาชนบ่ได้พาสปอร์ต
โอ
ก็เลยคืนให้เขาสามพันห้า
้
แล้วเขาก็หักเอาอีก
แสดงว่าเงินของเราที่เสียไปอะคือ เจ็ดพันห้า ในระยะเวลา หก เดือน คือเรายังไม่ได้พาสปอร์ต แต่สุดท้ายเขาก็หักเงินเราไป สามพันห้า คืนเรามาแค่ สามพันห้า โอ้โฮ ทุกคน
เราบอกว่าเราสิเอาเงินคืน เลาก็บอกว่าให้หยังเอาเงินมาคืนได้ คันได้บัตรแล้วก็ให้ไปซื้อเอานำเขาคืน ก็หมายความว่าส่ำว่าเขาบ่อยากให้เราไปเฮ็ดนำคนอื่นเนาะ
อืม
แต่แท้แท้มันบ่ได้แหละ
อ๋อ บัดพอเราไปเฮ็ดนำเขาอะ เราอยู่ได้ เราเฮ็ดได้แค่สองอาทิตย์
แม่น สองอาทิตย์ได้เกินได้
ไปเฮ็ดนำคนอื่นน่ะนะ
ได้ไวกว่าสองอาทิตย์อีก อาทิตย์หนึ่งกับ
ได้ไวกว่าสองติ
อาทิตย์หนึ่งกับเจ็ดวันมั้ง อาทิตย์หนึ่งกับสองวันน่ะ
โอ้โฮทุกคน นี่เลย ประเด็นของการทำบัตรมันบ่ได้อยู่กับเจ้าหน้าที่นะ สำหรับความคิดของเอื้อยเนาะ
อืม
มันเกี่ยวกับเป็นตัวบุคคลทุกคนที่แบบว่าอยากได้เงินเราเนาะ
อืม
และก็พอคิดว่าสิได้สิได้นะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วตัวเองเฮ็ดบ่ได้ และก็บ่ยอมบอกความจริง ย้านคนอื่นบ่มาเฮ็ดนำแม่นบ่ เออ
อืมย้านเสียลูกค้า ย้านเสียหน้า
ย้านเสียลูกค้า ย้านเสียลูกหน้า ย้านเสียลูกค้า ย้านเสียหน้า แบบนี้คือเห็นแก่ตัวนะทุกคน เอาจริงๆนี่แหละ คนลาวบางคนก็เห็นแก่ตัวมากๆนะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงเลย บ่รู้ซะว่าคนเรามันต้องทำมาหากินแม่นบ่ เราก็เดือดร้อนเนาะ เราจั่ง
แม่น
ดิ้น ดิ้นรนอยากเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แม่นบ่ เพื่อจะมาทำงานอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคน ก็อยากมีบัตรถูกต้องตามกฎหมายแม่นบ่ แต่สุดท้ายคนที่เฮ็ดให้เราเนาะ ตั๋วหั้นตั๋วนี่นะคะ เอาเงินเราไปแล้วทุกคน เอาจริงๆนะเงิน เจ็ดพันห้า น่ะ ทุกคน เจ็ดพันห้า หนึ่งพัน บาทอะ เราไปยืมเงินดอกเบี้ยน่ะ คือแต่เดือนหนึ่งอะ คือเราต้องคืนเขา สองร้อย หนึ่งพัน ต่อ สองร้อย นะ นะทุกคน หนึ่งพัน ต่อ สองร้อย เอาทุกคนคิดดูว่าเดือนหนึ่งอะมันก็ พันสี่ แล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ เราต้องหาเงินใช้ดอกเขาไปซื่อๆล้าๆ ทำไมน้องสมศรีถึงได้เป็นหนี้นะทุกคน เพราะว่าน้องสมศรีกับน้องดวงใจเฮ็ดพร้อมกัน เพราะว่าแต่ว่าน้องดวงใจขนาดน้องดวงใจ อ่า น้องสมศรีเฮ็ดได้ไวเนาะ ประมาณเดือนนิดๆนะทุกคน น้องสมศรียังเป็นหนี้ตั้งหลายหมื่นเลย นี่แหละ เพราะว่ายืมเงินดอกเขาเพื่อที่จะไปทำบัตร แต่บางคนเนี่ยบ่ได้เห็นคุณค่าเลยนะทุกคนเนาะว่าเขาต้องเสียเงินขนาดใดแม่นบ่
แม่น
ตั๋วเรานะทุกคน อื้อหือ อันนี้คือคนลาว
อืม
ลาวต้มลาวนะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลนิดๆหน่อยๆเนาะน้องเนาะ ที่แบบว่าหลายๆคนแบบว่าเฮ็ดบัตรนี่คือ อ่า นานบ่ บางบ่อนก็นาน ย้ำนะทุกคนเท่าที่แพรวาพูดเนาะ แม่นบ่อีหล่ะ
แม่น
บางบ่อนก็นาน บางบ่อนก็ไว บางรูปน้อง ล่าสุดที่น้องเฮ็ดว่าได้อาทิตย์กว่าๆนี่น้องเสียเงินไปเท่าใด
สามพันห้าคือกัน
สามพันห้า
แต่ว่าสองอาทิตย์อีหลี
ใช้เวลาสองอาทิตย์ค่ะ สามพันห้าใช้เวลาหกเดือน ทำบัตรสามพันห้าใช้เวลาหกเดือนยังไม่ได้ แต่บางที่ที่เขาเข้าใจหัวอกคนลาวเนาะที่แบบว่าเราต้องการที่จะมาทำงานในประเทศไทย
อืม
สามพันห้าทุกคนใช้เวลาแค่สองอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาว่าลาวต้มลาวอีหลีเนาะ อืมโอเคนะคะ ชัดเจนนะที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ถามว่า น้องหรือว่าคนลาวนี่เฮ็ดบัตรขึ้นมานี่ราคาเท่าใดนะบางบ่อนก็แพงเนาะบางบ่อนก็ถูกนะทุกคนแต่ละบ่อนบ่เหมือนกันเนาะโอเคแล้วจากคลิปนี้พี่นี่น้องแพรวาแล้วก็น้อง
พรธิดา
อ่าน้องพรธิดานะทุกคนหรือ
ธิดาน้องดวงใจค่ะ
หรือว่าน้องดวงใจนั่นเองก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีสบายดี